สวัสดีครับขอบคุณครับมากครับนี่จัดส่ง MK1 เพิ่งมาถึงนะครับก็เดี๋ยวลงโฆษณาเนาะอันนี้ก็ได้แก๊สลายพรางครับพร้อมเล่นนะครับผมใหม่ๆก็ มาใหม่แล้วครับก็อันนี้เป็น ลูกแก้ว100 นัดนะฮะลูกบีก็ให้ไป1,000 นัดนะครับแล้วเป้า10 แผ่นนี่โปรพิเศษกาแฟไม่มีนะครับก็เปลี่ยนเป็นนี่ราคาเท่ากันเนาะถ้าได้3โปรมีส่วนลดให้ลูกค้าด้วยนะฮะนี่ไปลุ้นคูปองวันที่30มิถุนายนครับแล้วก็โปรสุดท้ายก็สะสมแต้มถ้าครบ10 แต้มก็แลกรางวัลได้นะครับโอเคครับก็จัดส่งให้ครับนี่ก็ในกล่องมันมีอะไรก็เปิดให้ดูเนาะเมื่อกี้ก็พอดีให้ดูไปแป๊บนึงนะ นี่ก็คือใหม่ๆมีคู่มืออะไรให้หมดนะครับไม่ได้เอาออกนะครับไม่ต้องห่วง <laughs> แคตตาล็อกสวยงามมากนี่ก็มีลูกด้วยฮะประมาณนี้ นี่ก็ใหม่เอี่ยมเลยผมไม่ได้แกะเนาะยังไงก็ลูกค้าไปแกะเองนะ ผมก็ตรวจสอบว่ามีแมกกาซีนหรือเปล่ามีนะฮะ ครับก็คือใหม่ฮะลูกค้าถูกใจฮะสั่งไปก็ถูกใจครับโอเคนะครับผมสนใจทักมาถ่ายนี้ได้เลย <laughs> โอเคนะครับสวัสดีครับบายครับได้จัดส่งให้เลยครับ เดี๋ยวเราจะส่งไว้นะฮะ ครับสั่งซื้อปุ๊บส่งเกือบปั๊บ <laughs> โอเคครับสวัสดีครับ